ขียาสังวรรณนาวิเศษ จาฮ้องเหตุกุมารวันกั๋นข้างคอย อันพญาเวสสันตราหื้อหลวงน้อยเป๋นตัน สองกุมารร้องไห้แก่ป่าไม้หลวงหนา อันพร่ำพลาไปลุยคาถาว่าหลายร้อยตัด ก็สาเรจาวรมนต์กาลาโกนผ่านแผ้ว เราพระลูกแก้วจังไข นิยายไปสร้อยยอดเว้าลาตอดศรัทธา เราพระลูกอดใจ๋มาแต่เจ๊า เขาป้อเว้าตันสัน เขาวันป้อเว้าตันลอย เพราะเปื้อว่าเราพระหลวงนี้เว้ายามใส่ซอยสังปองสังตี้ เราพระลูกก็ยินอยู่ไก๋นางหมาก วัดปุ่งหลวงหากทางเศร้า ตี้อยู่เราลอยใหญ่ในป่ากว้างเหนือลอย มันเว้าใจ๋เวียงนครเมืองใหญ่ เป๋นบ้านป่าไม้ติดกั๋น เว้าหันเมืองมืดเศร้า วัดเราพระลูกเจ้าอยู่เศร้าทัง เหนือลอยยังป่าใหญ่ เป๋นลอยใหญ่หลวงล้ำ ผงคนก็เว้าปอนำน้อยหมาก วัดปุ่งหลวงนั้นว่ายินไก๋ อยู่เหนือลอยป่ากว้าง แก่หวงไม้สร้างคำ เหนือกว้างยังลอยใหญ่ หนูในจอนพำหลวงหลาย ผงวูควายลาลื่น ผงสั้นเถินหลายเมียว น้องเขียวกำน้องจอก วินไพขอมอาราม ปนลีวานนางหมาก ยินไก๋หากในเมือง อยู่ในเติงป่าใหญ่ ในป่าไม้เว้าหันสัง วัดเราพระลูกทั้งเสาอยู่ เป๋นคู่เปื้อนน้องลงลอน เถิงยามนอนลาค่ำ จังริมพำโอนปัน เถิงยามวันรุ่งแจ้ง ไก่เถินแหงขันเสียง วันเว้าเปียงป่ากว้าง ตี้อยู่สร้างเหนือลอย ต๋นเราปอยตั้งตี้อยู่ตี้นั้นมื่นนาน วัดเหนือกว้างป่าใหญ่ เราพระลูกไหลสร้างเสาทั้ง เว้ายินสังยินเหยียก ยินกาเสียงนงร้องในป่า เสียงนงว่าโอนปัน เสียงแอ่นฟ้ายังเป๋นหมู่ วินซาสู่เหนือวน หนตางก็ยินยาก ติ้วจอมตาบสันตอน เว้ามีคนติ้วออกเข้า วัดพระลูกเจ้าอยู่ไกลเมือง ยามตะวันเจินตกต่ำ กันค่ำแล้วลีลา เสียงไผพาเว้าทอง มีก้าเสียงตีนอ่อนเลี้ยงปัน ต่อถึงวันรุ่งแจ้ง อยู่ตามแห่งบูราน ยินเหิงนานแต่ใส่ เราพระลูกไหลเศร้าถัง เหนือลอยยังป่าใหญ่ เหนือลอยใหญ่ลอยสูง ยินไกลเมืองนางหมาก วัดปุ่งหลวงนั้นหากปุนวอน เหนือกว้างยังป่ากว้าง คนอยู่สร้างเว้าปอนำ การเรียนธรรมและเขียนอ่าน เว้าจางไหลเรียนสัง เพราะเปื้อมันไกลยังเมืองใหญ่ ตุงยำไว้ในใจ จากไปไหนก็ยินยาก ข่าวตั้งหากยินไกล เว้ามีไผเศร้าเป๋นกู่ อยู่กับลุยหมู่น้องนานา ตนเรานายังกึ๊ดอยาก ลำปากลุยปัญญา การใส่สร้อยนี่นา เราพระลูกก็เว้าไล่เรียนมาแต่น้อย เรื่องใส่สร้อยขันธรรม ยินคำใจแต่ใส่ เราพระลูกก็กอบฝึกไว้เว้าปอเหิง ศรัทธาไปบ้านเวียงหลวง ซ้ำภายนาบุญไปรอด ว่องกล่าวใส่สร้อยย้อนไปธรรม ยินคำใจลำปาก ยินอย่างแต่นังหนา เพราะว่าเวลามันนี่น้อย จังใส่สร้อยก็เยียวว่านาน จังใส่สารก็เยียวว่าลา มันที่กันผูกนายังไปอยู่ท่าเตสนา เราลงตี้ไกลมา เว้าใจไกลวันเว้าไปจนตา เว้าใส่แต่ลูนา ก็กูศรัทธาไหลซ้ำถูกใจน้ำ ก็กูเว้าแม่นใจปาแลนา ศรัทธาตังหลายซ้ำเพภายนาบุญไปรอดเสียง ไผก็เว้าลาตอดไหลศรัทธา วัดหวานเวียงหลวงนี่นา ไก่เต้ลู่เว้าไก่ พระสังฆาเจ้าก็ไล่ร่อนเต้านำขึ้น กาละขึ้นแผวรอด เราพาลูกก็เว้าลาป้อแม่ออกศรัทธา เราพาลูกก็เอาถุงปลาและจองร้องผาน้อยตามมา เราก็ปงวาสาแล้วจอด ก็ชวนกันออกจากบ้านจองมา ว่าจักติ้วตางมาก็ยินไกลมาก เราพาลูกก็ขี่สังเกตติ้วไป เอาสังเกลงจากวันก็ไปแผวนอกวัน ศรัทธาเขาก็ร้องกล่าวตานถามเรา ว่าพาลูกเจ้าจังกว่าไปไหน เราพาลูกก็มีกำไขตันตอบว่าเราพาลูกจังออกไปเตสนาปันป้อแม่ออกในเมือง เราพาลูกก็ขี่สังเกขึ้นติ้วไต่ ตั้งลอยใหญ่มันเว้าโปลี ลางตี้ก็หากเป็นหิน ลางตี้ก็เป็นลูกน้ำใหญ่ ขี่ล้นเครื่องไต่จอมดิน ขาวตางยินไก่เนียนจังไต่แทงตางมา สังเกตติ้วจอมตางเข้าป่า เสียงนงว่าหมอนั้น ไปจอมตางหินใหญ่ ติ้วลาเหลินจอมตาง นงทูลาเสียงสั่น นงเก้าปันเสียงวอน จำเนื้อกอนอยู่สร้าง นงเอียงลางบินสูง รินยุงลายยาหยอง สังเกตติ้วเข้าปองตางหลวง นำวงนี้นาร่อนเต้าจำเข้าสู่เถิงตัน ร้องจันยังรอดแทงเมืองลุยแห่งมาถึง ตางหลวงขึ้นแผ้วปองยังขายยอมแผ้วมา วัดหวานพระปุนตี้นี่นารอด วัดหวานพระปุนตี้นี่รอดมาถึง ลานขายของคำเจียนพระปุนแห่งจำตัง ป่าตาวางติ้วไต่ ซ้ำมารอดใส่เทียงไม้หุงหลวง เราพาลูกไหลจอมตางจ้าใจ หันป่าไม้กะงามตา หันตรงนางามหมาก เขาเขียวหางามลี เราพาลูกก็ยินจมใจนั่งหมาก สองผายข้างหากเป็นหนา เราพาลูกซ้ำไล่รอดมาถึงวัดเวียงหลวงขึ้นร่อนเต้าคนอยู่เผาหลวงหลาย หลังเรือนยายคำแจน เหมือนยังแห่งเวียงอิน ของกินมีหลายส่ำ ของขายผำนำหลาย ลางพ่องก็ขายข้าวซอยในเสียง หันคำแจนนำขึ้น ข้าวพื้นขายคำแจน ข้าวซอยแห้งหันมี หม่นดีสีและหม่นเต้า เปิ้นอยู่เผาตำขาย คนเป็นสายคำแจน ล้านเสียงเปิ้นมีนำ จุมแม่เรือนและสาวหนุ่ม หน้าตาจุ่มไผมัน รางไม้ยังนำหมาก วัดวานเวียงหลวงนี่หาคนกึ้น ตอนตูเราตั้งผ้าอ่อนไปยาหย่อนติวไป เถิงในจ้องแล้วเล่าก็ไปไหว้สาสังฆะเจ้าตังหลาย แล้วก็ย้ายมานั่งอยู่ ไม่ว่าหวูตั้งตั๋ว กูก็กูอายก็อาย เพราะเปื้อศรัทธาหลายนำหมาก เราพระหลวงนี้หากเว้าเกยขัน เพราะว่าเราพระหลวงนี้บ่มอสังสังอย่าง อยู่วันก็หากอยู่สีลาย ก็ยังบ่มอหมายแลเตรียมอ่าน ยังก๋านใส่สอยนี้ก็ว่ายินกว้าง มากึ้นดูเมียวสังก็เว้าป่อง เพราะว่าเราพระหลวงนี้อยู่แห่งห้องเหนือลอย เว้ามีผญาปัญญาใหญ่กว้าง เว้าเหมือนหนังตู้ปีผ้าปีเจ้าอันอยู่สร้างในเมือง เราพระโลกก็ยินเกิงใจ๋นั่งหมาก น้ำเต้าหากเขียนไป น้ำโตไขเขียนเตรียม มันเว้าเขียมเว้าดีพัง เว้าเหมือนจ้านั้นนั้นปางก่อน เพราะว่าเราตึงอ่อนยังเลี้ยง เสียงปัญญาเว้ากว้าง น้ำเต้าใส่ตำเมานั่นแล ศรัทธาตังหลายเอ๋ย ป้อแม่ออกวันตานก็ไล่รอดเผียวมา ของตานนาเริ่มส่องเปียงแล้วยอมไผมัน กาลาตันเถิงรอด เดือน 11 ออกเถิงมา 12 ค่ำนี้นาเถิงป่อง เป๋นมื้อยอมวันดี ศรัทธาไปบ้านเวียงหลวงก็มีใจ๋ลีจมมาก เสียนเฒ่าแก่เป๋นเก๊าหากอ่อนหู จวนกั๋นเอาขันธรรมงามขึ้นสู่ในวัดกู่จองหลวง เสียงโหนปันจอดวาน ลามก็เป่าเสียงนั้น ตังบ่าวรำและสาวหนุ่ม หน้าต๋าจุ่มไผมัน วัดวานเวียงหลวงนี้ยังนำมาก จวนกั๋นห่างมาไว้ เอาขันธรรมไปสู่วัน สูงสร้างอยู่อนนั้น เสียงกวางลังดนกว้างในแห่งห้อง บ้านเวียงหลวงอ่อนลีหลี ศรัทธาตังหลายก็เอาคู่ตานลงจากกาผางห้องเรือนมา อาจ๋ารย์ก็เป่าขันเตียนไปก่อนหน้า กู้ปะกาวาทันต๋าม ปอกเสียนต๋ามติ้วไต่ เฒ่าแก่และคนบ้านก็ไหลจอม กองมองตี๋ต่อยตอง จองสั้นเผือกขาวปอง ปันเก้าและจ๋ำมอนไหลโหล เปียงต่อไต่เข้าต๋ามหลัง ลางพ่องปืนยังเข้าตอกกำตนหลอกคู่ตัน ปริขารงามหามกว่าปังจังจ๋าจอมตัง บ่าวสาวรำแม่ร่างเย็นหมายข้างหาเจิง ยามต๋าวันเลิงสู่ลาเข้าสู่ปืนอาราม ก๋างวิหารวัดใหญ่ คนข้ามไก๋เป๋นสาย เตียวย้ายย้ายจูจอดย้ายเข้ารอดวิหารคำ ปริขารยังห้อยหยัน หอผาสันขาวงาม กุยหรือคำลงใหญ่ มั่นสีไว้กับเสา เหลี่ยมข้าวสารและเหลี่ยมข้าวเปลือก ตำไว้เติกสีหอ หม้อเงินหม้อคำตำคำเจียน วางไว้แห่งตี๋นหอ ขันธรรมงามขาวเผือก เป๋นเติงไว้จันลาง ในวิหารหลายแห่ง ขันธรรมแก่นนำหลาย มีราชมิงผายส่องไว้